มาอีกหนึ่งเรื่องอุ้ยจะเข้าวัยเบญจเพสแล้ว
มันทำไมต้องระวังอะไรหรือเปล่าคะ
เออก็เป็นความเชื่อคนไทยใช่ไหมพี่จะพูดถึงหนุ่มคนนี้แหละฮะกองทัพพีคนะฮะเจ้าตัวเห็นบอกว่าทำบุญเลยนะไถ่ชีวิตโคกระบือทำมาต่อเนื่องหลายปีแล้วไม่ใช่เพิ่งเริ่มทำนะฮะแต่ยอมรับว่าพอเบญจเพสเนี่ยเขาก็ระวังมากขึ้นระวังอะไรถามครับ
ใช่ อืม เชิญค่ะ
ก็เอ่อเอาบุญมาฝากทุกคนนะครับ ไปไถ่ชีวิตโคกระบือมาวันเกิดเนาะแล้วก็จริงๆพีคทำทุกปีชื่นใจครับในเริ่มเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีมากๆ เพราะว่าปีนี้ก็ปีเบญจเพสด้วยเนาะการเดินทางเรื่องการบินเรื่องการอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง save ตัวเองสวดมนต์อยู่บ้านครับผมส่วนมาก แล้วก็ <laughs> ส่วนมากก็สวดมนต์นี่แหละครับสวดมนต์แล้วก็ทำบุญจริง ๆ เราเคารพไว้ก็ดีกว่า จริง ๆ มันคือสติในการใช้ชีวิตแหละ ก็เบญจเพสมาอย่างหนึ่งก็คือเราถ้าเราเชื่อว่าเรามีสติอยู่ตลอดเวลาอะไรก็ก็ไม่เกิดขึ้นหรอกของขวัญให้ตัวพีคอะเป็นอุปกรณ์ทำเพลง คุณพ่อเลี้ยงน้องหมาครับก็คือจริงๆอ่ะพีคมีน้องหมา poodle toy เนาะเป็นชื่อคาฟี่อะไรเงี้ยทุกวันนี้เขาก็เขาแบบ happy ในการที่เขาเขาได้อยู่กับน้องหมา งานในวงการถ้ามีโอกาสเขารับอยู่ครับจริงๆเขาแอบบอกมาว่าว่าถ้าใครมีโอกาสก็ติดต่อเขาได้ครับคิดถึงกองละครเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นอาชีพเรามาหลายปีเนาะแต่ตอนเนี้ยเขาก็อยู่ในช่วงที่เฮ้ยเขาสบายตัวมากขึ้น ก็จริงๆคุณพ่อช่วยงานพี่อยู่ครับ ช่วยงานอยู่เบื้องหลังแล้วก็จริงๆเอ่อไม่ว่าโปรเจกต์อะไรที่บิ๊กทำอะอย่างเช่น เอ็ม วี อะไรเงี้ยก็ก็เป็นเขาที่คอยช่วยประสานคอยดูแล